ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะฮะอยู่กับผม ภาพเร็วนะ วันนี้เราก็จะมาโชว์วิธีหาโล่นะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ขั้นตอนแรกเป็นอันนี้เป็นชิ้นส่วนแรก ก็ให้เราเดินเข้ามาที่บ้านได้เลย เดินเข้ามามันจะอยู่ประมาณชั้น3ชั้น3เหมือนจะมีห้องเดียวนั่นแหละห้องนั้นมันอยู่ประมาณหลังตู้ อยู่ตรงนี้แหละ เก็บซะ แล้วก็จะได้ชิ้นส่วนที่1มา ชิ้นส่วนต่อไปเป็นอยู่ในแมปเป็นบ้านคล้ายๆบ้านอะใต้บ้าน อะไรประมาณนั้นให้เราวิ่งมาเลย แล้วก็ต้องมันอยู่ประมาณชั้น2ชั้น3นี่แหละ ให้เราเดินขึ้นมา มันมีบันไดอยู่ตรงนี้ให้วิ่งขึ้นมาได้เลย จากนั้นก็ให้เดินวนรอบบ้าน วน อันนี้เป็นคลิปที่ผมถ่ายไว้แล้วก็ค่อยมาอัดเสียงอีกที ใช่นั่นแหละ ก็ให้เดินไป เดิน มันอยู่ห้องนี้แหละ ชั้น2อันนี้น้องผมเองไม่ฆ่าหรอกชั้น2เดินเข้ามาหลังตรงนี้ที่คลิปที่แล้วผมบอกว่ามันตันอะ <laughs> นั่นแหละ เข้ามาทางนี้ได้เลย มันจะอยู่ลิ้นชักตรงนี้มันเรียกไง ชั้นวางของตรงเนี้ย หยิบได้เลยเราก็จะได้ชิ้นส่วนที่2มาละ แบบ easy ชิ้น2ที่2เอ้ย ชิ้นส่วนที่2เห็นไหมฆาตกรเราได้ ชิ้นส่วนละชิ้นต่อไปก็จะอยู่ในแมปโรงพยาบาลร้างน่าจะใช่แหละ ให้เราเดินตรงมาเลยเกิดปุ๊บให้เดินตรงมาเลย มันจะอยู่ตึกสีฟ้า มันจะอยู่ตึกสีฟ้าให้เดินออกมาเลย เดินตรงมาเลยไม่ต้องแวะที่ไหน แล้วมันก็จะมีทางอยู่ มันจะอยู่ตึกสีฟ้าให้เราเดินตรงมาเลย เดินตรงให้สุดตึกสีฟ้าเลยอะ เดินไป มันจะอยู่ห้องสุดท้าย เนี่ยมันข้างหน้าก็จะเห็นประตูใช่ไหมมันอยู่ถึงนี้ เนี่ยห้องตรงเนี้ย เปิด มันก็จะวางอยู่ตรงนี้เป็นชิ้นส่วนเศษเหล็ก นี่เห็นไหม เดี๋ยวเปิดไฟฉายดูเนี่ยมันจะเป็นชิ้นส่วนแบนๆอยู่ตรงเนี้ย ก็เก็บกันได้ชิ้นสองชิ้น ที่4ชิ้นสุดท้ายมันจะอยู่ในคล้ายๆแบบ เหมือนเป็นห้องใต้ดินอะไรสักอย่างนี่แหละ ก็ให้คุณเกิดปุ๊บให้เดินตรงมาเหมือนเดิมเลย แล้วก็เลี้ยว มันก็จะอยู่ห้องตรงนี้ เปิดประตู นี่มันอยู่ตรงนี้เลยมันเป็นโครงอยู่ตรงนี้ กดหยิบได้เลย ก็ วิธีการจำก็มันก็ให้ คุณแป๊บนึง โอเคก็วิธีการจำว่าอยู่ทางไหนก็ให้ดูรูปปั้นนี้ไว้นะเนี่ยรูปปั้นเนี่ยเดินตรงมาถ้าเจอรูปปั้นปุ๊บก็เลี้ยวนะ แล้วก็ นี่มันก็จะเดินตรงมานิดหน่อยมันก็จะอยู่ห้องทางนี้ มันก็จะมีชิ้นส่วนวางอยู่ตรงนี้ นี่ก็จะเป็นชิ้นส่วนอันสุดท้ายละ โอเคนี่ ขั้นตอนประกอบละ วิธีการที่เราจะประกอบให้ได้กลายเป็นเกียร์โล่ เราต้องลงไปใต้ห้องใต้ดิน ลงไปเลย ห้องใต้ดิน ลงไปห้องใต้ดินเสร็จแล้วก็ไปประตูจากคลิปที่แล้วที่ผมงงอ่ะ มันความจริงมันคือเครื่องออกเหล็กนั่นแหละ กดออกได้เลย เราก็จะได้เกียร์มา เครื่องเชื่อมเหล็ก เราก็จะได้เกียร์เป็นโล่มา เจ๋งมาก แล้วตรงนี้ก็มีห้องลับด้วย แอร์แบ็ก <laughs> โอเค เดี๋ยวผมจะทดสอบวิธีการใช้โล่นะ นี่ก็คือวิธีการใช้โล่ เดี๋ยวขอเดินหาฆาตกรก่อน Where is the ฆาตกร น่าจะอยู่แถวๆนี้แหละ ฆาตกรเกิดตรงนี้นะ นั่นไง เจอละ นี่ไง ฆาตกรตี ตีปุ๊บ ก็ถ้าเรากดใช้เกียร์ มันก็จะเอาแบบโล่มาป้องกัน ฆาตกรก็จะสตันแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวไอ้โล่เนี่ยมันก็จะฟื้นฟูตัวเอง แล้วก็กลับมาใช้ได้ใหม่อีกรอบ รอไอ้เกียร์มันเต็ม ระหว่างนี้เราก็ time skip โอเค ตอนนี้โล่ก็กลับมาเต็มเหมือนเดิมละ แล้วก็สามารถกดใช้เกียร์แล้วก็ป้องกันใหม่ได้อีกครั้ง ก็สำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์เท่าไหร่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยล่ะ 1 ไลค์ก็เป็นกำลังใจที่ดีแล้ว กดมันเถอะ เพียงแค่กดแค่1ไลค์เท่านั้น โอเค